สำนึกผิดไหมเนี่ย
ผิดเรื่องอะไรก่อนครับ
มีดไปฟันเขาทำไมไปชิงทรัพย์เขาทำไม
ไม่ตอบพี่จะตอบตอบในรายการได้เงิน
รายการไหนอะไม่มีรายการไหนแล้ว
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีรายการไหนแล้ว
เดินลงมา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 
ไม่ต้องดึงพี่
อาจะอาจะพูดอะไรพูดเลย
กูช่าง
เดินไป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 อยากพูดอะไรพูดอะไรพูดเลย
รักนะจุบุจุบุ
เหรอ
รักใครคะ
สำนึกผิดไหมเนี่ย
ผิดเรื่องอะไรก่อนครับ
ที่เราไปสร้างความวุ่นวายไง
เดี๋ยวแล้วพี่เป็นใครเนี่ยเดี๋ยวหยุดก่อนพี่ก่อนเป็นใครก่อน
เป็นนักข่าวไง
ครับพี่
ทำไมไม่เลิกข้าวสักทีแล้วตอนนี้ ยังมีปฏิกิริยาอยู่หรือไม่หลัง
ไม่ครับ
เดินไปเดินไปเดินไป
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
อยากพูดอะไรพูดอะไรพูดเลย
รักนะจุบุจุบุ
รักใครคะ
สำนึกผิดไหมเนี่ย
ผิดเรื่องอะไรก่อนครับ
ที่เราไปสร้างความวุ่นวายไง
เดี๋ยวพี่เป็นใครเนี่ยเดี๋ยวหยุดก่อนพี่ก่อนเป็นใครก่อน
เป็นนักข่าวไง
ครับพี่
ทำไมไม่เลิกข้าวสักทีแล้วตอนนี้
เอกและ
หยุดก่อนได้ไหมคะ
เอกเอามีดไปฟันเขาทำไมไปชิงทรัพย์เขาทำไม
ไม่ตอบพี่จะตอบตอบในรายการได้เงิน
รายการไหนอะไม่มีรายการไหนแล้ว
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีรายการไหนแล้ว
ถามว่า
ตรงนี้เลยพี่พี่อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะได้ตอบแล้วนะตอบเลยพูดได้นะคะพี่เอกพูดเลยค่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เป็นการแชร์ไลฟ์สดเพื่อจะหาเงินเนี่ยข้อเท็จจริงมีไหม
มีครับมีแต่ไม่ตอบตรงนี้ครับ
แต่
รถนะรถนะมอไซค์มอไซค์มอไซค์
อย่าดึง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 
ปะทะไล่เหลี่ยมครูอยากบอกให้รับรู้อย่าทำให้กูตกใจนะครับเพราะอะไรครับ
ไม่เอาเนื้อเนื้อแล้วเนื้อเนื้อ
ครับ
ไปเดินเดินไปครับ
เอาเนื้อ
ขออนุญาตขออนุญาตเดินไป
กินข้าว
เอาเนื้อเนื้อเลยว่าเราจะเลิกห้าวไหม
เอกเอกสุดท้ายเลยเขาบอกว่าคุณเป็นคนไม่ดีในสังคมเนี่ยคุณมองไง
ผมมองว่าอะไรดีหรือไม่ดีมันอยู่
แต่ลักษณะปากคุณมันแจ๋วเกินไปอ่ะ เอก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ